สวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube ครับ ผมช่างเป๊กนะครับ วันนี้ก็มา พามารับชมนะครับ <coughs> งานตู้ลำโพงนะครับ PEK ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับตัวนี้ วันนี้ก็นำมาลงสีนะครับ สิบสี่ ใบนะครับผม ช่างของเรากำลังลงสี ครับ มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับว่า <coughs> เป็นยังไงบ้างครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ยาวนะครับ นู่นอีก ทางนี้อีกนะครับมีสองฝั่งนะครับนี่ช่างของเราก็กำลัง ลงสีนะครับ เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กดแชร์ให้ กำลังใจกันด้วยนะครับผมกับช่างเป๊กนะครับ ผลิตตู้ลำโพง PEK ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับตัวนี้ ส่วนราคานะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมศูนย์หกห้านะครับหกห้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะครับ ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ช่องเล็กๆนะครับ ร้านผลิตตู้ลำโพง PEK -SOUND นะครับผม ครับ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็พาชมงานลงสีนะครับ สิบสี่ใบนะครับ วันนี้ ก็จะยาวนะครับ มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็กำลังลงสีนะครับช่างกำลังลงสี ครับถ้าสนใจตู้ยังไงก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ศูนย์หกห้านะครับ หกห้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะครับผมช่างเป๊กนะครับใช้เบอร์เดียวนะครับผม add ไลน์ศูนย์หกห้า หกห้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเหมือนกันนะครับเบอร์ไลน์นะครับ สำหรับวันนี้ก็พาชมกันแค่นี้ ครับพอหอมปากหอมคอนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมกับช่างเป๊กนะครับสวัสดีครับ